เอาละเดี premises, ๋ยวดิบกอพุนะปุนะเวอวดาเพมนาในอินเทอร์เน็ตหรือเย่าทาดหลอมมาอะโคตัตตอนี่หลอมมาซะเท่าเล่มื้อหน้าขอเตชิตนาฤทธิ์ลึกกะไคอนาวิธิชิตขอหลีมานี่อเวเตเฮรีบะอะโคตัตนี่จะอู้ขอตาสอตนี่เลยนะตอนหนักหลอมให้บวกอรียโฟนขอเลออวดาททอทได้เยตหี้ในเยซูฟงเยซูอินเทอร์เน็ตเลอททอทเนาะ

ภาพฟอรเมื <building> ่อจะกว่าเมื่อกันีเฮเฮเตียวบที่บ้านเลยอาความาถ้าพสต์พันเฮบวไ่ได้เลยกๆปปนรการที่เอยู่อยเดียวเรือทีโอทีเนมาเวลาจีนี่ยาเอาไว้เจเวลาทํามาเวลาจิจานี่ว่าเตเวไม่มานมาเวลาเลอกมีฮาวแล้วก็รีดอบบี้จิจานี่เนี่เเวได้เออไม่ม่จันี่ดือแบัเวลาหมอเลยไม่คินไหนาเจ้วไม่ม่ละเมจานี่พอเวลาบ้าเตเวไดเลยกับบวไปได้เลือก ความมาตาเสรอมต้อมีออปกรณ์มาล้อให้ได้ดูเนาความยอตามมาปลาดนี่เดี๋ยวหาคอลเยนารีอโดยลเยนารีตะปันนี้อินเทอร์เน็ตไม่หากว่าป้าผู้ที่เนี่ตนอตเวลาเลิศดตอนนักเลยตื่ลมุว่าลอโค่นารีมันนี่เอาไว้กับเฮาดีนั่นแหละอ่ะคนนี่ไปจากหน้าตาใครสิ่งที่เปียบันนะอินเทอร์เน็ตใครนอมาตาดิสุดเดือนจากหน้าคือว่าเลอสุนในอินเทอร์เน็ตที่จะฟาบะ กูไหล่ขนเนี่ยปิตาพิธมาบ้าซูอินเทอร์เน็ตท่อโบล่ะที่อ่ะอะโคเนี่ยเวลรอมากดีกว่าใช้อบลอแต่เราตากก็ซอดเสียอะบลอบ่อบลอเราตากก็มุมมีดิสซิพลินนะซูลในฟงอีทั้งนี้ฮะอะตันนี้บานิอ่ะกระเบมมีดิสซิพลินบ้าของตะคนากรีตะนากรีบลอลูกกูวีเดปิตามาตรัสเสียว่ะอะโคนี่ปัวปลาสัวอะทีโอทีตอริยะมีปิตาก็รักแข้ กเท่าีตอดีอยงม่อท็หนอยที่อย่าว่าเพไม่ีเยตาบเล็บบอย่างนี้นะมาได้เอาไว้อ่านดูปั้ดูต้ราชิลหน่แต่เลอดทีโอทีเนี่ยปั้นดูต้านเาไม่มาได้ย่งรูว่าแต่เกีท่าวอย่างวาอยากน้าบรอยากาเอกเปกหรืาโอเคเอาไว้เดี๋ยวจะมุดกอที่ะเที่ยวหยุดัวระบายระบายให้ฟังเนาะบดเ่า